เรื่องจริงผ่านจอ
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าบนท้องถนนนั้นจะมีโจรคอยจ้องมองหาเหยื่อเพื่อลงมือกระชากกระเป๋าค่ะ เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นกับชายหญิงคู่หนึ่งขณะที่พวกเขากำลังขับขี่รถจักรยานยนต์ไปตามท้องถนน ก่อนที่จะถูกคนร้ายนะคะ ที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาลงมือกระชากกระเป๋าไปอย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งกล้องหน้ารถของพลเมืองดีท่านหนึ่งนะคะ สามารถบันทึกภาพพฤติกรรมของคนร้ายรายนี้ไว้ได้ทั้งหมด เราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปชมเรื่องจริงเตือนภัยเรื่องนี้พร้อม ๆ กันค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันตกใจแบบว่ามันรู้สึกว่ามัน ขวัญเสียเลยครับ
ก็ตกใจอะค่ะ อยู่ดีๆมาโดนกระชากจากมือป้าก็ตกใจป้าก็ ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
หญิงที่เห็นเหตุการณ์ผู้นี้คือหนึ่งในผู้ร่วมใช้รถใช้ถนนพหลโยธินบริเวณหน้าหมู่บ้านการ์เด้นโฮมซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุกระชากโหดกลางถนนเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณ 6 โมงเย็น ระหว่างที่เธอและแฟนหนุ่มกำลังมุ่งหน้าออกจากซอยพหลโยธิน 62 ไปได้ไม่นานนัก เธอก็พบกับเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงครับ
กำลังจะไปล้างรถ ค่ะแล้วออกไปสักพักหนึ่งมี มอไซค์บิ๊กไบค์ตัดหน้ารถ
กลับจากเยี่ยมญาติครับคลองสามระยะครับ ไปเยี่ยมญาติที่คลองสามระยะมาเหตุการณ์นั้น มันก็ไม่มีอะไรนะครับก็ปกติดีผมก็ดูข้างหลังดูอะไรก็ไม่มีแบบว่าผิดปกติที่ว่าจะมี รถติดตามหลังตามอะไรมาก็ไม่มี แล้วพอมาถึงตรงที่หน้าหมู่บ้านการ์เด้นโฮมวิลเลจอะครับก่อนที่ถึงปากซอยพหล60ผมก็ได้ยินเสียงไอ้บิ๊กไบค์อะครับยินเสียงบิ๊กไบค์ตามหลังมา พอ จังหวะใกล้ๆจะถึงที่เกิดเหตุนะครับได้ยินเสียงเขา เร่งเครื่องบิ๊กไบค์ขึ้นมา2-3 ครั้งอะ โอ้โหที่สามแล้วก็ทีนี้พอมองอีกทีนึงละรถเขาเข้ามาแบบว่าคิดว่าเขาจะแซง
คนที่นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์เป็นคนลงมือกระชากกระเป๋าของคุณป้าไปอย่างรวดเร็ว จนทั้งสองล้มลงไปพร้อมกับรถจักรยานยนต์อยู่กลางถนนครับ
ป้าล้มไปกลางถนนนะคะแล้วก็มีกระบะอีกคันหนึ่งสีดำขับมาแล้ว เบรกทันเราก็รีบจอดข้างทางเพื่อที่จะไปเอาคุณป้ากับคุณลุงเข้าข้างทางก่อนเพราะรถมาไวมากเส้นนั้นแฟนก็เลยไปจอดรถข้างทางแล้วก็ไปพยุงคุณป้าออกมา ตอนนั้นคือคุณป้าคือเลือดออกมาคือฟันหักเลือดออกปากเต็มแล้วมอไซค์ทับขาด้วยค่ะ
สะพายกระเป๋าแต่สะพายเบี่ยงแต่ว่าเอากระเป๋ามาไว้ตรงกลางอะค่ะกระชากจากมือเลยค่ะคือป้าจะนั่งจับอยู่นี้ใช่ไหมคะทั้งสองมือแล้วก็มาแย่งจากมือไปเลย
คนร้ายได้กระเป๋าของคุณป้าไปทั้งใบหลงเหลือแต่สายกระเป๋าที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปเธอจำเป็นต้องพกติดตัวเอาไว้ระหว่างขึ้นมาหาคุณลุงผู้เป็นสามีที่กรุงเทพ เพราะปกติเธอทำงานอยู่ที่จังหวัดระยอง เธอไม่คิดว่าภัยในครั้งนี้จะทำให้เธอต้องสูญเสียทั้งทรัพย์สินและกระเป๋าที่ลูกชายซื้อให้พร้อมกับบาดเจ็บเกือบเอาชีวิตไม่รอด
และในนั้นคือมีอะไรยังไงบ้าง
ก็มีสร้อยคอหนัก50 ตังค์แล้วก็พระหลวงปู่ทวด เลี่ยมทององค์หนึ่งแล้วก็เอกสารสำคัญเราพวก ATM 2 ใบแล้วก็ สมุดธนาคาร3 เล่มและแบงค์10ที่ป้าสะสมไว้อะแบงค์10สมัยเก่าอะของโบราณอะ
อืม อืม
ก็มีอยู่หลายใบอยู่
อืมแล้วมีเงินสด
แบงค์ มีเงินสดอยู่2,000ค่ะ
อืมค่ะ แล้วคือเห็นบอกว่าเขียนเลขรหัส
เลขรหัสนี่อยู่ ATM 2 ใบเลยทั้ง2 ใบเลย
อืม
คือของลูกชายค่ะแกกลัวแม่จำไม่ได้แกก็เขียนใส่ไว้ในนั้นเลย
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วอายัดทันไหมคะ
ของน้องอาจจะทันแต่ของป้าไม่ทันค่ะ
อืม
แล้วก็มีตังค์อยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาท
อืมค่ะ
อยู่ในนั้น
4,000 กว่าบาทนี่คือมันก็กดไปเลย
ก็ใช่ค่ะน่าจะได้แล้วล่ะ
เป็นผู้ชายค่ะผอมๆสูงๆมากัน2 คน แต่คนที่ขับหนูเห็นไม่ชัดหรอกเพราะว่ารถมันหนูเห็นคนหลังเห็นชัดเป็นผอมๆสูงๆใส่เสื้อเชิ้ตสีแดง
อืม
ตามในคลิปเลยค่ะ
แล้วรถเป็นรถบิ๊กไบค์
ใช่ค่ะอย่าพี่คนที่รู้จักก็คือเขาบอกว่าเป็นรุ่น CBR 650 สีแดงค่ะ
แต่ทะเบียนเนี่ยคือไม่ชัด
ไม่เห็นเลยค่ะไม่ติดป้ายทะเบียนนะคะ
อืม
ด้านหลังอะค่ะไม่เห็นดูจากในกล้องก็ไม่เห็น
ใครที่มีเบาะแสคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้ก็สามารถแจ้งไปได้ที่สน.ดอนเมืองเพื่อช่วยกันหยุดยั้งภัยร้ายบนท้องถนนที่ดูจะสุดโหดแบบนี้ต่อไปนะครับ
หลังจากที่เรื่องจริงเตือนภัยเรื่องนี้นะคะ ได้ออกอากาศไปไม่นานนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถจับตัวคนร้ายนะคะ มาดำเนินคดีได้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ทางรายการก็หวังว่าคนร้ายนะคะ จะได้รับโทษและไม่ก่อเหตุเช่นนี้อีกค่ะ
เรื่องจริงผ่านจอ